ค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเกาะกระแสโลกกันแล้วนะคะ
ครับ
ตามบริษัทต่างๆเนี่ยค่ะทุกที่จะต้องมีกฎเป็นของตัวเองเพื่อให้
แน่นอน
พนักงานเขาปฏิบัติตามนะคะเพื่
ครับ
อความเป็นระเบียบของสำนักงานนั้นๆนั่นเองนะคะ
อืม ครับ
กฎก็จะคล้ายๆกันนี่แหละค่ะแต่ว่าบางที่ก็อาจจะมีกฎที่แตกต่างกันออกไปอีกหน่อย
อืม
เพื่อให้ตั้งขึ้นมาเพื่อให้เขาเรียกว่าเหมาะสมกับสถานที่นั้นๆออฟฟิศนั้นๆนะคะในแต่ละที่นะคะเขาบอกว่าข้อบังคับไหนเป็นเหตุเป็นผลพนักงานก็โอเคละยอมปฏิบัติตามกันเนาะ
อืมครับ อืม
แต่ว่าอันไหนที่เหลืออดเหลือทนจริงๆนะคะเขาก็ต้องมาว่ากันอีกทีว่าจะต้องมานั่งหารือคุยกันดีๆหรือว่าจะถึงขั้นต้องออกมาประท้วงเหมือนพนักงานของบริษัท
อืม
Water Saver Faucet ที่เมืองชิคาโกรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกานี้ค่ะ
ครับเขาประท้วงกฎของบริษัทนะครับปรากฏว่าบริษัทนี้นี่ออกกฎมาผมยังไม่เคยได้ยินเลยว่ามีบริษัทไหนออกกฎแบบนี้นะครับคือเขาบอกว่าห้ามพนักงานนะครับเข้าห้องน้ำเกิน60นาทีต่อ10วัน
ค่ะ ค่ะ นั่นก็คือ
ครับเฉลี่ยแล้ววันละ6นาทีเท่านั้นนะครับถ้าเข้าไปรับรองได้ว่าโดนลงโทษทางวินัยนะครับทางบริษัทเนี่ยเขามีการติดตั้งอุปกรณ์ด้วยนะครับเหมือนที่ตอกบัตรเลยจะเข้าห้องน้ำต้องกดต้องตอกบัตรปุ๊บอ้าวเข้าไปแล้วก็พอออกมาเสร็จกดบัตรออกด้วยนะครับจะได้จับเวลาว่าคุณเข้าเกินวันละ6นาทีหรือเปล่าโอ้โหปรากฏว่าก็เป็นเรื่องแล้วครับเพราะว่า
<chuckles> ค่ะ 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 อือหือ
คนเขาบอกว่าจะไปไหวได้ยังไงนะครับกดบ้าบออย่างนี้นะครับอั้นฉี่อั้นอึอะไรกันนะครับเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบกันพอดีก็เลยออกมาประท้วงอย่างที่ว่านั่นเองนะครับอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะก็แน่นอนละค่ะว่าสร้างความไม่พอใจให้กับพนักงานส่วนใหญ่นะคะเขาจึงรวมตัวกันออกมาประท้วงอยู่ด้านหน้าของบริษัทค่ะ
อืม ครับ
พร้อมทั้งถือป้ายที่มีข้อความในเชิงว่าหยุดรังควานการเข้าห้องน้ำของพนักงานสักทีค่ะ
อืมครับผม
<chuckles> ตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะซึ่งทนายของฝ่ายผู้ประท้วงเนี่ยเขาก็บอกว่ามีพนักงานที่โดนลงโทษทางวินัยในกรณีใช้ห้องน้ำเกินเวลาเนี่ยมาแล้วถึง
อืม ครับ
19 คนนะคะ
อืม
ก็คือจากพนักงานทั้งหมด 90 คนคิดเป็น 20% ของพนักงานทั้งหมดทั้งบริษัทเนี่ยค่ะ
ครับ โอ้โหครับผมตอนนี้ทางผู้บริหารก็ออกมาโต้แย้งเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าก็ยอมรับเหมือนกันแหละนะครับเพราะว่ามีการลงโทษพนักงานจริงๆแต่เป็นแค่การลงโทษตักเตือนทางวินัยเท่านั้นเองไม่มีการพักงานหรือว่าไล่ออกแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมีเวลาพักให้แหละนะครับก็คือเหมาะสมแล้วแต่ถ้าเกิดคนไหนเนี่ยเข้าเกินเขาก็ต้องจำเป็นจะต้องไอ้นั่นนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
บังคับไว้ไม่งั้นผลผลิตทางบริษัทเนี่ยก็จะลดด้อยลงไปแต่เขาบอกว่าเขาก็มีเหมือนกันนะครับถ้าคนไหนทำตามกฎนี้เนี่ยเขามีให้สตังค์ด้วยนะครับมีรางวัลล่อใจด้วยถ้าทำได้เนี่ยเขาให้เงินเพิ่มนะครับวันละ1ดอลลาร์
ค่ะ อืมค่ะ <chuckles> ค่ะ
แต่เขาบอกสูงสุดไม่เกินเดือนละ20ดอลลาร์นะครับถ้าใครฉี่เป็นเวลาเอาไปเลยวันละ1ดอลลาร์เขาบอกอย่างนั้น
ค่ะ อืมค่ะบางทีก็อาจจะแก้ปัญหาพนักงานแอบเข้าไปอู้ในห้องน้ำอย่างนี้หรือเปล่าคะ
แอบหลับก็มีเหมือนกันนะครับกลางคืนเที่ยวดึกไปหน่อย
ใช่ค่ะ ค่ะแต่ว่าก็มีข้อโต้แย้งในเรื่องของสิทธิความเท่าเทียมอะนะคะเพราะเขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยก็ทุกคนน่ะจะต้องมีรอบเดือนประจำเดือนอย่างนี้นะคะก็จะต้อง
ครับ ใช่ครับ อืม
ในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็จะต้องเข้าห้องน้ำบ่อยกว่าผู้ชายแล้วก็บ่อยกว่าปกติอีกด้วยนะคะ
อืม
จะมาใช้ข้อบังคับเดียวกันกับทุกคนเนี่ยก็ดูจะเป็นการเลือกปฏิบัติไปสักหน่อยนะคะ
อืมครับ
อาจจะก่อให้เกิดความไม่เสมอภาคทางเพศได้ค่ะหรือว่า
ครับ
อย่างที่เราทราบกันดีว่าผู้สูงอายุก็เหมือนกันผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยกว่าเด็กๆหรือว่าหนุ่มสาวนะคะ
ต้องเข้าบ่อย ใช่ อืม
นี่เขาก็บอกว่าอาจจะกลายเป็นประเด็นในเรื่องของความไม่เสมอภาคทั้งเรื่องทางเพศแล้วก็วัยด้วยค่ะ
อ๋อครับเรื่องนี้ก็เคยเป็นคดีความมาแล้วเหมือนกันนะครับเป็นพนักงานสาวของบริษัท
ค่ะ
T-Mobile
ค่ะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยกำลังตั้งครรภ์ในตอนนั้นนะครับก็ไปเข้าห้องน้ำบ่อยปรากฏว่าถูกตั้ง ถูกสอบสวนแล้วก็ถูกพักงานอยู่เหมือนกันนะครับเธอก็ไปร้องเรียนเลยปรากฏว่าชนะด้วยนะครับทางบริษัทเนี่ยก็ถือว่าอารุมอร่วยให้นะครับก็คือตั้งกฎมาบอกว่าถ้าเป็นพนักงานหญิงที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่ามีเหตุสุดวิสัยจริงๆเนี่ยก็จะอารุมอร่วยให้สามารถเข้าห้องน้ำได้ในเวลาทำงานเหมือนกันอีกกรณีหนึ่งนะครับเป็นสุภาพสตรีวัย
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
51 ปีเธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกเจ้านายจับได้นะครับว่าแอบฉี่ลงในภาชนะในถังใบหนึ่ง
อืม
นะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถไปเข้าห้องน้ำได้เพราะว่ามีติดกฎนี้อยู่นะครับปรากฏว่าเธอเนี่ยถึงกับเกือบจะโดนไล่ออกเลย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มีการฟ้องร้องกันในที่สุดทางบริษัทเนี่ยก็จำเป็นจะต้องรับเธอกลับเข้ามาทำงานตามเดิมนะครับเนื่องจากว่าการไล่ออกหรือว่าการลงโทษในแบบนี้เนี่ยผิดกฎในตอนที่เธอเนี่ยสมัครเข้าทำงานและเขามีระเบียบนะครับ
อืมค่ะ อืมค่ะแล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะเขาบอกว่าทางคณะกรรมการดูแลความเสมอภาคแล้วก็โอกาสในการทำงานของลูกจ้างเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่าถ้าเกิดจะมีการใช้กฎนี้จริงๆก็ควรจะมีการยืดหยุ่นให้กับพนักงานที่ไม่สามารถที่จะประพฤติตามกฎนี้ได้จริงๆบางคนอาจจะแบบ
ครับ ครับ
ป่วยเป็นโรคต่อมลูกหมากบางคนอาจจะเป็นกรวยไตอักเสบกระเพาะปัสสาวะอะไรเหล่านี้นะคะก็ควรจะมีการ
อืมครับ อืม
ยืดหยุ่นให้กับพนักงานที่มีข้อจำกัดเหล่านี้ด้วยค่ะ
เอาเป็นว่าก็พบกันครึ่งทางแล้วกันนะครับผู้บริหารก็เห็นใจหน่อยเถอะโอ้โหเรื่องแค่ฉี่แค่นี้นะครับในขณะที่พนักงานก็อย่าไปอู้มากนักนะครับก็ฉี่เท่าที่จำเป็นเอ๊ะมันก็ฟังแปลกๆเอาแล้วครับนี่ก็คือทั้งหมดของเกาะกระแสโลกในวันนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ นั่นสิคะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ